นาฬิกาเรือนนี้นะครับดูเวลายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะซองรีวิวกันนะ วันนี้ผมได้สั่งเจ้าตัว Magnetic Watch นะ Magnetic Watch เป็นอย่างไรนะ ตัวนี้จะไม่มีเข็มนะ จะใช้ตัวลูกปืนนะ เป็นการหมุนเข็มนาฬิกานะ เอาเป็นว่าผมจะเห็นสินค้าพร้อมๆกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวบอกกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไง การใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ โอเค ใครสนใจก็ลงไปที่ใต้คลิปนี้ได้นะ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ โอเค เราไปแกะดูรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
สำหรับข้อมูลเฉพาะของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ตัวสายคล้องเนี่ยตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะมีแบบให้เราเลือกนะ มีแบบสแตนเลสไนลอน แล้วก็ตัวหนัง แล้วก็ตัวยางนะ ก็ลองไปเลือกดูนะ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ให้ดูแล้วกันนะว่ามันมีกี่แบบนะ ก็ไปเลือกตามสไตล์ที่คุณชอบแล้วกันนะ ส่วนระบบการเอ่อเคลื่อนไหวของตัวนาฬิกานะ ก็ตัวนี้จะเป็นระบบควอตซ์นั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้นี่ครับทนต่อแรงดันของน้ำเนี่ยอยู่ที่ สาม บาร์นะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเอาไปลงน้ำเลยแล้วกันนะครับ ก็ใช้งานปกติทั่วๆไปได้นะ ล้างมือหรือว่าโดนฝนได้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Unibody Dial นะ ตัวเรือนหน้าปัดเนี่ยจะเป็นงานหล่อทั้งชิ้นทั้งหมดนะครับ วัสดุตัวเรือนเนี่ยทำมาจากอลลอยนะครับ ส่วนระบบเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องแบบ Swiss Quartz Movement นะ พูดง่ายๆตัวเครื่องเนี่ยเขาเคลมมาบอกว่าเป็นเครื่องของสวิสนะครับ แล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยขนาดกว้างอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนความหนาของตัวเรือนนะครับอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวสายนาฬิกาเนี่ยกว้างอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะ สำหรับตัวสายเนี่ยเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะ ในกรณีที่เราไม่ชอบแบบที่เราซื้อมาแล้วนะ แต่แนะนำว่าให้เลือกแบบที่เราชอบเลยนะ ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย เพราะว่าเจ้าเรือนนี้เนี่ยมีสายให้เราเลือกซื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสไตล์ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะ น่าจะถูกใจนะ เพราะว่ามันมีสไตล์ให้เราเลือกเยอะมากๆ ผมหยิบสไตล์ที่ผมชอบมาเนี่ย ตัวเนี้ยที่เป็นสีเหลืองเนี่ย เอามารีวิวให้ ในช่องได้ดูก่อนละกันนะ แต่ถ้าใครถูกใจเรือนไหนก็ไปเลือกดูกันเองละกันนะครับ สำหรับการทำงานของเข็มนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะถูกขับเคลื่อนด้วย magnetic drive นะครับ ก็คือเป็นพลังงานที่เป็นแม่เหล็กที่อยู่ข้างในนะครับ ก็มันจะใช้ลูกแบริ่งนะ แบริ่งก็คือลูกปืนนั่นเองนะ ก็จะอยู่ด้านในของมันนะ ก็จะแยกออกเป็นเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีนั่นเองนะ ก็ก็เดินรอบไปมันก็จะหมุนไปเป็นแบบพูดง่ายๆว่าจากเข็มโดยปกติที่เราเห็นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแบริ่งก็คือลูกปืนหมุนไปแทนนะ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะในเวลากลางคืนนะ แต่มันก็เป็นนาฬิกาที่ดูแบบแปลกๆดี แล้วก็ดูไม่ค่อยเหมือนใครนะ ถ้าใครถามว่านาฬิกาคุณดูยังไงนะ คุณก็ยกให้เขาดูแล้วกันนะ แล้วก็ให้เขาดูตรงแบริ่งตรงด้านในนะ เขาก็จะสงสัย อ๋อ ดูแบบนี้นั่นเองนะ มันก็เป็นนาฬิกาที่ มีเทคโนโลยีแปลกๆนั่นเองนะ เอาไว้ว่าผมก็หยิบมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ ใครชอบสไตล์นี้นะ แล้วก็ไม่เหมือนใครก็ลองดูนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Magnetic Watch นะครับ การตั้งเข็มนะครับก็ดึงสลักที่เป็นเม็ดมะยมออกมานะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ วงนอกสุดนะครับจะเป็นเข็มของชั่วโมงนะครับ ก็คือหนึ่งถึงสิบสองนะครับ และวงในสุดนะครับ ก็คือลูกปืนตัวด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนของเข็มของนาทีนั่นเองก็คือเป็น หกสิบ นาทีนะครับ ก็อาจจะดูงงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ จะได้เข้าใจการเซตค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานาฬิกามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ วิธีการดูนะ เข็มด้านนอกสุดนะครับ จะเป็นเข็มชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาบ่ายโมงสิบสามนาทีนะครับ ก็ตัวแบริ่งลูกปืนเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งนะ และตัววงในสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบห้านะ ก็เห็นไหมครับ ตามรูปนี้เลยนะ จะได้เข้าใจนะเวลาเรา set up นะครับ สำหรับตัวเรือนน้ำหนักนาฬิกานะครับ ก็อยู่ที่นะครับ ประมาณ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง กรัมนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับนาฬิกา G-Shock ให้ดูครับ สำหรับนาฬิกา G-Shock เรือนนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่นะครับ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับ ก็ห่างกันประมาณ สาม กรัมนะ ถือว่าน้ำหนักใกล้เคียงกันมากนะ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักเลยนะครับสำหรับฝาด้านหลังนะครับ จะมีตรงส่วนที่สามารถเปลี่ยนถ่านได้นะ จะเป็นร่องนิดนึงนะ ไว้สำหรับชั่งนาฬิกาเนี่ยสามารถเปลี่ยนถ่านนาฬิกาได้นะ แต่ผมยังไม่เห็นสเปคนะว่าเขาใช้ถ่านเบอร์อะไรนะ แต่คาดว่าน่าจะต้องใช้ถ่านแน่นอนนะครับ ส่วนตัววัสดุของสายนะครับ รุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นสายข้างบนผ้าใบนะ และด้านล่างเป็นหนังนะครับ ก็จะมีรุ่นอื่นนะที่มันเป็นสายสไตล์อื่นนะ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะ ผมจะลงรูปเอาไว้ให้ละกันนะ ก็ลองไปดูเองละกันนะ ถูกใจแบบไหนนะครับ สำหรับตัวสายนะครับ ผ้าใบด้านบนนี่งานเย็บบอกได้เลยว่าดีจริงๆนะ ดูตะเข็บได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเย็บได้อย่างละเอียดนะ แล้วก็ไม่มีเศษขี้ด้ายให้เห็นนะครับ ผมได้ลองบิดดูหลายๆรอบนะ แล้วก็ลองซูมให้ดูแล้วกันนะว่างานเขาเป็นยังไงนะ ก็โดยรวมนะ ผมว่าวัสดุดีจริงๆนะสำหรับราคานี้นะครับ และนี่คือภาพซูมเข้าไปนะสำหรับตัวสายที่เป็นแบบผ้าใบแบบนี้นะ งานเย็บค่อนข้างละเอียดนะครับ รวมถึงตรงเข็มขัดที่รัดสายนี่ก็บอกได้เลยว่างานเขาดีจริงๆนะ แล้วก็ลองบิดดูนะ โดยรวมนะกับเนื้องานแบบนี้นะ ผมว่าถือว่าใช้ได้นะกับราคานี้นะครับ ผมได้ลองบิดสายไปนะว่าสายของมันเนี่ยมีความทนทานมากแค่ไหนนะ ก็ดูจากคลิปเอาเองแล้วกันนะว่าสายมันคุณภาพดีแค่ไหนนะ ก็ถือว่างานดีเลยจริงๆนะสำหรับงานเย็บของเขาแล้วก็ตรงส่วนอื่นๆนะ ก็พยายามเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นหัวเข็มขัดนะครับที่รัดสายนะก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะครับก็คือ eutour นะครับก็โดยเนื้องานนะถือว่าดีพอสมควรเลยนะสำหรับตัวหัวเข็มขัดที่เป็นรัดสายนาฬิกาแบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึงงานอื่นๆนะเท่าที่ผมซูมเข้าไปดูแล้วก็วัสดุของเขานะครับ ก่อนจบคลิปนะครับเราจะมาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับใครที่ไม่ชอบนาฬิกาแบบเข็มแบบนี้นะมันจะดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่มันก็แลกมากับความคูลและความชิคของมันนั่นเองนะก็คือมันไม่ค่อยเหมือนใครนะเพราะว่ามันใช้ตัวแบริ่งเป็นการหมุนแล้วก็มีตัวแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆของงานเนี่ยผมบอกได้เลยว่างานค่อนข้างดีนะสำหรับวัสดุและตัวสายเนี่ยบอกได้เลยว่าก็ซูมให้ดูเห็นภาพกันชัดๆแบบนี้นะครับก็ไอ้ว่าก็เก็บไว้พิจารณานะครับส่วนกลางคืนเนี่ยใครจะเอาไปใช้กลางคืนอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะเพราะว่ามันไม่มีแสงเหมือนพวกนาฬิกา G-Shock นะแต่มันก็แลกมากับความที่มันแปลกนั่นเองนะก็เอาไว้ว่าก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารและรีวิวทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตได้ที่นี่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ลองเขย่านาฬิกาดูนะครับว่าลูกปืนมันจะหลุดออกมาไหมนะครับ โอเคมันก็กลับไปเซตที่เดิมนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะว่าลูกปืนมันจะหลุดออกไปนะครับ